สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ช่วงนี้บ่ได้หาเห็ดเนาะ
จ้า
มาแอ่วครับ
<laughs> มื้อนี้สาวแนทบ่าวชัยบ่ได้ไปเลาะป่าเนาะจ้ะ ป่ามันแห้งเนาะ
ว่าฝนจะมาบ่แล้วครับนี่ มืดครับ
ว่าสิไปอมก๋อยก็บ่ได้ไปจ้ะ
ครับ <laughs> ครับ
เห็ดอมก๋อยก็ห่างๆ คือกันเนาะ
ครับ มีสองบ่าวว่าเก็บห่างๆ ครับ
ให้สองบ่าวเก็บถ่าไปก่อน
ครับผม
จ้ะ ทางนี้ก็ฝนบ่ทันตกพุ้นจ้ะ มืดมาอยู่ จักสิตกบ่เนาะ มืด เบิ่งบรรยากาศข้างหลัง
ครับผม ครับ
มื้อนี้พามาเที่ยวเด้อจ้ะ พามาเที่ยวชมบรรยากาศบนอ่างเนาะจ้ะเนาะ
ครับ อ่างๆ
ชมวิวสวย
ครับ ครับ อันนี้จะพาไปแอ่ว
ในหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ มันเนี่ยบ่เห็นหมู่บ้าน เห็นแต่ภูเขา
เขาครับ ไป พาชมไปแอ่วครับ เที่ยวแอ่วกันเนาะครับ
จ้ะ เบิ่งวิวด้านหลัง
ครับผม
เป็นอ่างน้ำเนาะ
ครับ ครับ สาวละอ่อนวัยรุ่นครับ มาแอ่วกันเนาะ
ขึ้นมาแอ่ว
ครับ นี่ครับ
หายไปทางน้ำจ้ะ
ครับ นี่บรรยากาศครับ
ป่าหาเห็ดเนาะจ้ะ บนอ่างนี่แหละ
ครับผม
ป่าเห็ดผึ้งหลายหลาย
ดีหมดลงกันก่อนเนาะ เอาไปแอ่วมาครับ ไปซ่อนเห็ดหลายปี 3 ปีก่อนแล้วเนาะ ตอนนี้
ปีก่อนบ่าวชัยพาสาวแนทหลงจ้ะนี่
ครับ
ลงมาได้เกือบ 6 เกือบทุ่มหนึ่ง
ดอยพุ่นสูงมาไกล
จ้ะ ดอยนั่นแหละ
ลงมาไกลครับ
อ้อม อ้อม อ้อมตั้งแต่ดอยพุ่นเนาะ
ครับ
อ้อมลงมาลงดอยนี่จ้ะ
ครับ
เอาจนเกือบทุ่มหนึ่งจ้ะ ลงมากันได้ <laughs> ไปหาเก็บเห็ดเผาะเนาะ ปีก่อน
ครับ
พู้นสันพุ่น สันบนๆ สูงๆ พุ่นจ้ะ นั่น สันน่ะนะ
เห็ดก็หลายอยู่ครับเนาะ
เห็ดผึ้งหลายหลายนี่แหละจ้ะ ป่าเฮาขึ้นไปหาเห็ดกันเนาะ หลังบ้านแน่
แต่เดินไกลหน่อยครับ ทางนี้
ไปเนาะ มันมีหลายดอยเนาะ
ทางยากกันครับ
จ้ะ
ครับ ครับ
หลายดอย สลับซับซ้อนเข้าไปจนเลิกๆ พุ่นละจ้ะ
ครับ
นี่เป็นอ่างเก็บน้ำแม่ตะไคร่เนาะจ้ะเนาะ ครับ เป็นเขื่อน
คนหาปลา
ชาวบ้านเพิ่นก็มาหาปลากัน
คนหาปลาครับ ครับ ซูมใกล้ๆ เนาะ ครับ หันปลาชัดๆ ครับ
บรรยากาศตอนนี้เย็นสบาย
ครับ
อ่างน้ำยังบ่ทันขึ้นหลายเลยเนาะ ปกติน้ำมันสิหลายกว่านี้จ้ะ
ครับ กำลังเริ่มต้นปีครับเนาะ
จ้ะ
อันนี้ โอ้ มาแล้ว เมฆครับ อุ้ย เมฆก้อนใหญ่กันนะครับ
ก้อนใหญ่
นี่ครับ ดู
มาเด้อ มาเด้อ ฝนจ้า
ครับ
มาตกทางพี้เนี่ย
โอ้ย ไป น่าจะหนักแน่เนอะ สแนท
อึมครึมเนาะ
ครับ
อุ้ย ปุ่นขาวๆ นึกว่าแต่ทะเลหมอก
รอลุ้นกันครับ ตกมาหนักๆ จะได้เก็บเห็ดละเนาะ ครับผม
บ่มีหยังอุ่น ป่าอันตะกี้
ครับ
บ่เขียวสิได้เนาะ เดี๋ยวนี้เริ่มเขียวแล้ว ฝนตก
ป่าเขียวงามครับ
ระหว่างหุบเขานี่ลงมาก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ
มีบ่อดักน้ำ ดักตะกอนครับเนาะ
นี่จ้ะ ตรงลงข้างล่างที่ศาลาหลังคาขาวๆ ไปข้างในก็จะเป็นหมู่บ้านทั้งนั้นจ้ะ
ต้นไม้บังได้เนาะครับ
จ้ะ
ทุ่งนาครับ หลายพุ้นเนาะครับ นาถ้ามีโอกาสก็จะไปถ่ายทำทางหลายพุ้นเนาะ
จ้า
ทางแถมด้านครับ
อู้ ภูเขาลูกนั่นก็ ป่านั่นก็เห็ดออกคือกันเด้อจ้ะ นั่น ครับ ออกหมดทุกป่า ภูเขาสูงแฮงเนาะ ครับ ทางพุ้นเนาะ
ครับ
ตอนนี้บ่ใช่ขึ้น บ่เคยฮอดจักเทื่อจ้ะ
ป่ารอบหมู่บ้านนะครับ แต่ไป
เคยไปอยู่ เคยไปฮอดพุ้น แต่ว่าบ่เคยขึ้นไปดอยสูงพุ้น ขึ้นไปทางพี้ ไปทางพี้จ้ะ นี่แหละ ไผอยากเห็นป่าหาเห็ดนี่จ้ะ รอบนี้เลย
เอาไปเที่ยว
แต่ว่ามันเข้ามานำหมู่บ้านเนาะจ้ะ มันก็เป็นหยังนะ เป็นป่า เป็นเขตอุทยานเนาะ
ครับ เขตอุทยานครับ
ป่าแถวนี้เป็นเขตอุทยานจ้ะ
ครับผม
คนภายนอกส่วนมากจะบ่เห็นได้เข้ามาเนาะ
ครับ
นี่นะจ้ะ เป็นเขตอุทยานแห่งชาติของแม่ตะไคร้เนาะ ป่าจะเป็นข้างในหมู่บ้านจ้ะ ก็เลยคนส่วนมากภายนอกเพิ่นบ่เข้ามากัน บ่ใช่ไปทางไหน ไปพุ้นบ่
ขี่รถแอ่วเนาะ ขี่รถอะ
จ้า
ขี่รถแอ่ว ชมบรรยากาศ
นี่
ถือว่าพักผ่อนครับเนาะ ถ้าฝนตกเห็ดหนัก ออกหนักก็จะไปเข้าป่าทั้งวันละครับ เวลาพักผ่อนละ
กำลังแต่ได้พักนี่แหละจ้ะมื้อนี้เนาะ สองมื้อ
ครับ
วอร์มร่างกายไว้รอเก็บเห็ดเผิ้ง คิดว่าฝนมางวดนี้น่าจะออกแล้วจ้ะ ป่ามันซุ่มอยู่เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ฝนทิ้งช่วงไปเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ ตั้งแต่กลับอมก๋อยมาก็บ่ตกเลย อากาศเย็นสบาย
มีสะพาน
จ้ะ มีสะพานให้ข้าม นี่ เป็นเขตของอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นี่เนาะจ้ะนี่ ป้ายเพิ่น อันนั้นก็เป็นของหมู่บ้านพัก
โอ้ บรรยากาศดีเนาะ เด็กๆ ละอ่อน <laughs> ครับ อ่ะ ชมบรรยากาศด้านนี้ครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเราจะไปผ่อเปิ้นตกปลาทางพุ้นนะครับ เนาะ ครับ
ไหน อ้าว ขี่รถกลับแล้วเด้อจ้า ไผอยากเห็นป่าเห็ดสาวแนทมาถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อมื้อนี้ พุ้นละจ้า ข้ามอ่างไปอีก ข้ามไปเรื่อยๆ จ้ะ มีหลายแฮงป่าข้างในพุ้น
ฝนกำลังเดินทางมาถึงแม่ออนแล้วเนอะ จะตกบ่ตกบ่ฮู้เนอะ
ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็ตก
พายุจะเข้าเนาะ ครับ ชมบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับ ครับ องค์หลวงปู่ทวดเนาะ ปู๊น จ้ะ ไกลๆ ครับ
อันนี้ขี่รถเข้ามาโซนข้างในหมู่บ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม ครับ
มีแต่ป่าแต่เขาเลยจ้ะ อ้อมด้วย ครับ ทางหลังนั่นก็หลังปู่ทวดเนาะ ทางพุ้นเนาะ ครับ อันนี้ อู้ เมืองเมฆฝนสิมาแล้วจ้ะ
ครับ น้ำติ๊กครับ นี่ครับ
อู้ ภูเขาสูงบ่จ้ะลูกนั้น
ครับ ครับ
นี่นะจ้ะ วิวในหมู่บ้านอีกมุมหนึ่งเนาะ
ครับ ทางตะวันตก
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ทุ่งนาครับ
วัดเนาะจ้ะเนาะ
วัดครับ
เป็นทุ่งนา
ทุ่งนา
เอาภาพสวยๆ มาฝากจ้ะ
เป็นนาขั้นบันไดเนาะครับผม จ้ะ นาเป็นที่ดอนครับ
ฝั่งนี้แจ้งเนาะฝั่งหนึ่งมืด
ครับผม ฝั่งนี้มืด ฝนจะมาแล้วครับ รอลุ้นครับ ฝนมาแลงนี้เนาะ
จ้ะ สาวแนทบ่าวชัยก็จะกลับบ้านกันเด้อจ้ะ
ครับผม
ฝนจะมาแล้ว
ครับ มาชมบรรยากาศในหมู่บ้านครับ พาสาวแนทมาซื้อกับข้าวเนาะ นี่โรงเรียนครับ
จ้ะ มาหาซื้อกับข้าวกันเนาะ มาในหมู่บ้านจ้ะนี่ หลายซอกหลายซอย อันนี้โรงเรียน <laughs> นี่เป็นโรงเรียนนะคะ มืดฝนมาขนาดแล้ว ทางไปโรงเรียน คนหลายนี่แหละจ้ะ หมู่บ้านที่สาวแนทอยู่กันเนาะ ขาวๆ กันเนาะจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายอีก
นี่ครับ เราก็มาถึงร้านค้าในหมู่บ้านเนาะ ร้านไหนครับ ร้านใหม่เนาะ โอ้ เจ๊ไฮแซ่บจังเลยเนาะ ลาบซ่า แกงอ่อม ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำครับ ท่านใดมีกับข้าวมาตอนง่ายๆ เนาะ มาได้ครับ ร้านเปิดใหม่ของน้าผมเองครับ นะครับ เข้าไปพอวัน
ไผมาครับ น่าได้นี่ แม่ซ่าบ่ หรือลาบ
อ๋อ นี่แม่ค้าครับ ลาบหยังครับนี่
ลาบควายเจ้า
โอ้ ลาบควาย ลำครับ บ้านเจ๊ไฮเนาะ ครับ
ลำก่อน
บรรยากาศในร้านมันครับ
มีก๋วยเตี๋ยว มีหยังเนาะ
โอ้ ดู ใผมาทานนั่งทานก็ได้เนอะ บรรยากาศดีครับนี่ ครับ ครับ ส่วนยำลาบทางเหนือครับเนาะ ทางอีสานฮ้องว่าก้อย
ไอ้นั่นคือมะแขว่นเนาะ มะแขว่นใส่ก่อน มะแขว่นกินเนาะ
เครื่องเทศใส่บักแคนด้วยครับเนาะ เพิ่งกับร้านค้าเนาะ ครับ บรรยากาศยามแลงครับ
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน น้ำมันผมหมด น้อยออก
บรรยากาศครับ บรรยากาศบ้านป่าบ้านดอยเนาะครับ บรรยากาศสวยงามครับเนาะ บ้านบนดอยครับ
อ้าว บรรยากาศในหมู่บ้านต่อนะจ๊ะ ขากลับเรามาซื้อกับข้าวแล้วก็เมือ ฝั่งนี้ฝนมืดมา นี่จ้ะ นี่เป็นโรงเรียนจ้า มื้อนี้มารีวิวชีวิตหมู่บ้านให้เบิ่ง <laughs> ในหมู่บ้าน
ร้านก๋วยเตี๋ยว
จ้า รอร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ มีหลายร้านอยู่จ้ะ ซื้อหมูปิ้งนี่บ่ ให้น้องแนน
สาวแนทซื้อหมูปิ้งให้ลูกสาวครับเนาะ ครับ มาร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ข้างทาง ร้านก๋วยเตี๋ยวเก๊าบะขามครับ บริเวณหน้าโรงเรียนครับ
โอ้ย เงินหลาย เงินหลายบ่ทนได้เฮีย
ใกล้เวลาจะทำนาแล้วครับ บรรยากาศ น้ำไหล
เอาขวดมาด้วยเหรอ อุ้ย
ครับ
ใช่แล้ว ไปเรียกฝนมา
ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว โอ้ ครึ้มมาแล้วนะ คลิปนี้ก็ได้
บ้านสาวแนท บ้านสาวแนทอยู่เหนือ เหนือเนาะ ไปทางเหนือนี่จ้ะ พู้นแหละ หลังดอยบ้านเลยจ้ะนะ อันดอยอันไหนเป็นหลังบ้านสาวแนทบ่าวชัยอยู่ จะมาอู้กับเดียวเนาะ บ่าวชัยเขาจะคุ้มแล้ว ตะกี้อยู่อ่างยังแจกอยู่ฝากหนึ่งอยู่จ้ะ เอ้ย ดีใจ ดีใจ ฝนจะตกแล้ว บ้านก็เจริญอยู่นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าอยู่บนภูเขาเด้อจ้ะนี่ เวลาขี่รถไปส่งของก็จะลงเขาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ บ่าวชัยเนาะ
ครับ ประมาณ 30 กิโลครับ ไปส่งของ
วัด บางคนที่ติดตามสาวแนทบ่าวชัยก็จะเห็นเรื่อยอยู่นะจ๊ะเนาะ วัดนี่ สาวแนทบ่าวชัยก็ถ่ายลงให้เบิ่งอยู่ตะกี้ สาธุ จ้ะ วัดบ้านแม่ตะไคร้ อ้าว ได้ถึงบ้านสาวแนทแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ใกล้ถึงบ้านแล้วครับ
เนี่ยจ้ะ ในซอยนี่แหละ
คลิปนั้นได้ปิดเนาะ มันได้ทำเป็นตอนตอนไว้เนาะ
นี่จ้ะ เข้าบ้านแล้ว สาวแนทบ่าวชัยอยู่ หนีฝนกันมาจ้ะ มืดมาแล้ว ลมมาแล้ว
ครับ มาถึงบ้านแล้วครับ ครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝนมาแล้วครับ
<laughs>
เตรียมตัวจะไปเก็บเห็ดละ วันพูกครับ
ที่ออกไวเด้
ครับผม จ้า วันพูกวันฮือครับ ตุ้นกันครับเนาะ ว่าจะหมานก่อครับ วันนี้ขอลาพี่ลาน้องก่อนเด้อนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจ ทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเน้อนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ